ป๊าตกจังได้ยังครับ
ได้ไงไง
โอเคโอเค
เดี๋ยวอาจจะหมดจะเปิดตรงนู้นนะป๊าป๊า
โอเคครับแล้วป๊าเปิดดูได้ยังครับ
จัง
โอเค
ป๊าป๊าหลับตาเลย
โอเคครับให้ป๊าป๊าเซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ แต่ป๊าป๊าลืมตาไปเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมครับ เพราะมันจะสวยมากใช่ไหมครับ
ดูก่อนไป
แล้ววันนี้อะตอมระบายสีอะไรครับป๊าป๊ายังไม่เห็นเลยนะเนี่ย สีอะไรครับวันนี้
เอ้ยอย่านะไป
โอเคโอเคครับ ยังไม่มองยังไม่มองป๊าไม่เห็นครับ ป๊าดูน้องบีมอยู่ป๊าไม่เห็นเลย ใช่ไหมครับ ป๊าหันไปดูได้ยังครับคนเก่ง
เอ้ย
ป๊าหันมาดูย่างยัง้
เอ ย
ป๊ายังไม่ได้ดูเลยครับ เสร็จยังครับป๊าอยากเห็นแล้ว
เอ้ย
หันมาเช็คเหรอครับ
หันหน้าไปที
โอเคหันไปแล้วครับ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ เด็กทำได้ไงเนี่ย
หัวตาปวด
ทำไมหัวจะปวดอะครับป๊าป๊าตกใจแรงเกินเหรอครับ